ครับขาดที่ใดบ่ได้ยากตัวพี่น้อง
โอ้ซ่องผมออกก็ล้นเนาะ
ครับปาด
กบใหญ่กบใหญ่
โอ้ ปาดพี่น้อง ครับกราบสวัสดีครับพี่น้องครับกราบสวัสดีเสาร์วันที่ครับวันที่สิบแปดครับพี่น้อง ครับ บ่าวโตครับ ในเสียมในบูธครับนี่ครับเห็นกะละกอมาใหม่ <laughs> ครับเมื่อวานเดี๋ยวมึงหน้าเล่า มื้อนี้เอาเจ้าของมาอีกว่าสิกุมมือบ่ ครับมากับแม่ครับครับหน้าเพิ่นก็อยู่พุ่นเพิ่นออกมาก่อนครับเดี๋ยวไปเบิ่งว่าเพิ่นได้หยังแล้วบ่ครับ แม่กำลังเสริมพลังครับพี่น้องพุ่น <laughs> ครับเอาก่อนภาษาที่บ่มีแห้งขุด ครับเบากับมาหาหรอครับเอาแม่มกับแถวหน้าเจ้าของนี่ครับหน้าเบา <laughs> ครับเบิ่งตัวเพียงกับบ่หยังนะครับได้เขา เจ็ดแปดสอบครับพี่น้องปีนี้บ่คุมบ่คุมกินดอก พูดครับพวกหน้าเพิ่นก็อยู่พุ่น ครับเดี๋ยวไปเบิ่งว่าเพิ่นได้หยังแล้วบ่ พูดครับ ปาด ฮะ เป็นหยังบัดนี้
อ้อแม่นบ่นั่น
<laughs> ครับ
ปลาเราไปทางไหนจะมาหัน
เบิ่งกันนะบ่เพิ่นได้กบบ่พี่น้องคือซุ่มกันพะโลดเนี่ย
โอ้ยมาเห็นคนละง้อไอ้เนี่ยคนละง้อหา
ฮะ ฮักบ่
โอ้ยถ่ายรูปบ่ยัง
พูดพี่น้อง
พูดพูดพูดกับปู
กำลังเซลสายอยู่
ได้แต่เขียดมื้อนี้ได้แต่เขียด
เบิ่งกันนะ บ้าเขียนไหลบ่ถ้าเรางอผู้ใดฮัก
บ่ง้อยายนี่ล่ะฮะ
ว้ายผู้ใดเขาพ่อเมียแล้วตัวกระปูเดี๋ยวไหล
เฮ็ดให้คุณยายเนี่ย
ครับได้กระปู
มีมีดอยู่บ่
โอ้ ครับ
มีดเอามานำบ่สร้าง
ของหนาแล้ว
ข่อยก็ได้แต่ป
ครับมื้อนี้ปูครับเดี๋ยวจังหน่อยยังมึงกบพี่น้องปูก็ได้จนที่เต็มแล้วโอ้ย
ูนั่นล่ะนะ
โอ้ยหมานอีหลีปุ
ไว้ ครับ มันเป็นมัน
นี่แน่ละหลายนี่
อ้าวพี่น้อง
ข่อยได้บ่ทันพอสิบ
คุณบ่าว
มีแต่ผู้มันหมานครับพี่น้อง
เขียดข่อยเฮ็ดโจโกอยู่ได้บ่าว
นี่ครับของป่า ว่าเราไปอักเอาอยู่พูน
โอ้เขียดข่อยเขียดข่อย
บ่ได้ก็ยังว่า
ว้าได้เขียนตัวนี้
บ่ทันได้หยัง
<laughs> ครับวันใดครับ
บ่ทันได้หยังเห็นบ่นี่
ใครดอก เนี่ยเปล่าใดได้ถอดกลับมา <laughs>
หมู่เพิ่นได้แล้วยายบ่เห็นหมู่
ลงระบบ่ ให้มึงระบ่
ยังอยู่ตัวอยู่นั่นสิ
สิไปพุ่นละเย็น
เออ
ไปปืดเอา
บอกเขามาให้นั่นกันที่เป็นเออ
หลักการแนมสิได้เมียล่ะกูโอ้ปูเพิ่นได้อันเนี้ยแล้วข่อย
อืม
หนัง
ว่าได้พอ
ครับ
กลางก็ว่าได้เมีย
สิบโต
พูน
นำกันอยู่นี่
กำลังสอบมาบทอยู่พี่น้อง
ข่อยว่าได้พอสิบโต
เพิ่นเคลียร์กับปูไล่เล่นจนขั้นละกอหักในหลายๆที่เบิ่งส่ง
ก็อีหยังแล้วไปติ่งมันตาบ่เห็นหงเนาะ
ครับ มวนมวนมวนครับพี่น้องวันนี้ครับ
เรียกบอก
ไปตามไปเบิ่งแล้วกันครับได้ยังกับว่าบ่เป็นมื้อนี้กำลังสิไปให้นั่นมาสุดก่อนมาได้บักหลายนึงครับ
ปาดเอาอีกแล้ว
ได้มีแต่ตัวใหญ่ๆ พอดีครับ
มันได้กบบ่ปะ
บ่พุ่นป่าแล้วกำลังทำการแสดง
ก็ยังบ่ได้อยู่
ยังเขียดว้าแต่ตัวใหญ่บ่น่ะเขียดยัง
ไม่ได้กบจังได๋กับ
เขียดได้ขึ้น
บ่ได้ก็ยังว่า
นี่ครับน่ะ
บ่แล้วเขียดห่วย
ว้าย
นี่
เขียดจ้อง
ว่า ว้าครับเขียดไม่เขียดเข้ามาโอ้ย
อืม
ครับ
ไปบ่ได้
มาหลายคนกับมวนนี่สิละพี่น้องบ่ได้ผู้หนึงก็ต้องได้ผู้หนึงล่ะ โอ้ได้หลายครับกับปูแล้วก็ดี หาเขือน้ำเขียน้ำเปียงน้ำหนึ่งครับพี่น้องเพราะว่า น้ำคลองนี่ครับคลองเกี่ยวคลองเพียง ส่วนมากคนเด็ก อยู่หลีอยู่น้ำนี่ครับ
ตามห่มใหม่
กบเขียดก็ดีครับผมใหม่น้ำเนี่ย นี่ครับเขียดมึงเลยพี่น้อง สำคัญมาไฟที่หมันครับ ครับ พอกระปูแล้วครับพี่น้องลองกระกอใหม่กันนะหาครับมันจังเนาะ ครับผมว่าครับพี่น้องนะครับตัวงามเลย นะครับ ครับ ปูตัวงามเลย ครับตัวแรกแหกมันครับพี่น้องเจ้าเก่าคือเก่าครับหน้า ไฟ
ไป
อ๋อครับนะ เอาเพียงแต่หลังเอาขึ้นมาเหมือนกันนะ อ๋อโอ้ยผู้สีมัน ปอดครับ อ้าวครับเบื้องหน้าโลดครับผู้เก่าครับพี่น้องเมื่อวานนี่หมักหลายโอ้ย เฮ้ยคือว่าเปลี่ยนมือให้ผู้อื่นได้ได้จักตัว ครับ นี่ครับ พวกเนี่ยอยู่ครับพี่น้องนะ นี่
ว่ามันกระปู
โอ้ยครับเอาไอ้อย่ามาห่วงไร โอ้ยครับ
โซ่ล่ะ
ของแท้ครับของแท้
ว่ามันกระปู
ตัวแรกแข้งหมันครับ
ไหน
บ่บ่บ่เป็นไงเป็นไง
เป็นไง
ไง
เขียดง่ายโอ้กบง่าย
นี่แหละง่ายของแท้ แม่ให้ก็พอกับปูครับพี่น้อง
เราบ่ตัวกัน
ไอ้ตัวใหญ่อีกไป กำลังเกียบยัง ครับ
ตัวใหญ่นี่มันหู
กำลัง เอาอย่างคัก เอามึงเอามึง ครับบ่
ตาม
เป็นบ่คล่องครับพี่น้องบ่คล่องทั้งนั้น
ผมที่หนึ่ง
กำลังขึ้นมามาเป็นตัวตัวใหญ่เลย
ตัวใหญ่อยู่ เดี๋ยวถ้าเป็นตัวตัวผู้ตัวนี้ ขอจุกแม่มันนะ
กับพี่น้องโจ๊กเอาไปนี่ทนไหม
นั่นน่ะ
คนละ อ๋อคือตัวใหญ่เลย
ตัวใหญ่เนาะมันหูใหญ่
ตัวใหญ่ พาดครับครับ ถึงแล้วครับพี่น้อง กระปูครับแต่ใครได้ว่ากลง่ายครับเป็นดีไซน์ครับพี่น้อง มาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาครับเอาสิคอยกัว ป๊าดมาตัวใหญ่พี่น้อง ง่ายมาก ครับ ครับกอขึ้นมามันมันยอมขึ้น มาทีละมาทีละ ปะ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  ปะ เออ ครับกามมัน กามมันกามมัน พี่น้องละอ๋อตรงโอ้ยครับ โอ้ยคือบอกคือมา มา มา พี่น้องปาดครับพุ่นละปุ๊บเขียนโม่ได้ครับพี่น้องแต่ท่านบ่ท่านบ่ท่านนี่บ่ใหญ่ เฮ้
มันบอกง่ายดิ
ตัวใหญ่บ่เนี่ย
อืมใส่ใส่เนี้ย
เอ้า ท่านบ่ มันลวงนี้หรือบ่
ไม่ลวงกูก็มูแทบ
โอ้ยครับพี่น้อง
โอ้ยที่ไหน
ไหนเห็นบ่ล่ะ
ล่วงก็ล่วงไม่หุ่น
เห็นแต่ห้อยห้อย ห้อยเหี่ยว
อืม
เดี๋ยวมันขึ้น
ล่วงก็ล่วงออกไป หาบ่บ่ทันเนาะ
โอ้ยอยู่สิ
มันคิดที่ไหน
ตัวใหญ่ครับ
อืมเป็นโง่ใหญ่เดียว
หาเขียดโมใหญ่พี่น้อง
เอกอยู่บนคุก
คู่ประท่านที่กำใดกำหนึ่ง
ตายเลย
ไกลแล้วนะพี่ตุ้ม เห็นแต่ห้อยเหี่ยว
อืมก็ไปทางพูน
มาถึงข้าไปฝืนหาจนได้ <laughs> ว่าสิบ่ได้พี่น้อง ครับพี่ละ วานเพิ่นลวงนะพุ่น
นี่เพิ่นดี
อยู่นี่ว้า
ไปบ่ไหว
ตัวงามครับ บักใหญ่นะเว้ย
แล้วเราคู่เขา
พูด
มาแน่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวให้
นี่มันมาโอ้โหอยู่
ครับโอ้โห ได้ซื้อครับพี่น้อง เคลียร์ไม่ได้ใช่ไหม
เขาจะไปเปลี่ยนมา
มอของเคลียร์นี่ไปตั้งหน้า
มึง
ท่านท่านท่านพี่น้องเหรียญโม่ตัวบักใหญ่ครับ ทำละ <laughs> อะไรอะ ตัวใหญ่ค่ะ
อุ้ยตัวทำกัน
ครับเธอพี่น้อง กระปูตัวใหญ่ปะ ครับ เดี๋ยวมาสิก่อนปาดกับกาบมันใหญ่ครับพี่น้อง กระปูกันเลย เดี๋ยวไปปาดพี่น้องละคุณละจับนั่นนี่มา อุ้ย ปาดตัวใหญ่เลยเนี่ยกำลังทำพิธีการแย่ครับ ไหนบ่ละใหญ่ ครับจกจนมือเล็บมืออะไรบ้างครับพี่น้องขึ้นนี่บ่
เป็นที่พึ่งนางเบิดแล้วพี่น้อง
ครับจนเล็บมือเน่าไปเลยพี่น้องจนเอ้ยครับ
หาแต่แตงอยู่
คำว่าบ่อยมากครับมากครับพี่น้องพ่อเด
นี่ดิ
ไอ้ มาขับเงียบมาละเออมาละ อืมพี่น้องครับตัวงาม
มาลึกถึงตัวแม่นะตัวมันลึก
เลิกไปดิ ว้าย ว้าครับพี่น้อง ครับตัวใหญ่เลย อะไรปูครับพี่น้องตัวใหญ่เป็น
ลงหน้าเขาจะต้นหม้อก่อน ที่ตัวนี้วันนี้
ครับ อ่าถึงแล้วครับ กำลังใหญ่ว้าตรงใหญ่นึงพี่น้อง ถึงไหมถึงไหมถึงไหม
ว่าแต่บกหกขึ้นไปตั้งขึ้นคู่
ถึงไหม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 
ตายแล้วว่า
ครับนะ ออกขึ้นมาเลยครับครับนะ
วันนี้ก็มา
มันเถอะ มากก็พอแล้วพี่น้อง
หมานดอกว่ามันไปสักไหน
มา ที่ว่าเขียดโมใหญ่
ไง
หาเอ็นพ่อเด้อ
บ่ทันได้
เบิ่งกับหน้าแล้วกำลังที่คูบเขียดโม คูบแล้วว่าซั่นคูบหลุย <laughs> เปิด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 บนไปใส่ดอก หามย่อมน่ะได้ว้าพี่น้องใหญ่ดีตัวนี้ ว้ายข้าได้สิบตัวดีปิ่งใส่กับตำบักทั่วบ่ธรรมดาเด้อครับนี่ มันจวดจวด
ได้แล้วได้แล้ว
นี่เคลียร์แถวนี้นะ ไปก็ได้ตัวใหญ่อยู่ กันนี่ บอสครับสองตัวซ้อนโอ้ยพี่น้องหันหลังเห็นบ่ว่าเข้า คนมาบ่อยากเด้อ
บ่แล้ว
อืม ป้าเปื่อนก็บ่พอเด้อบ่ได้เปื่อนบางครั้งเนาะ อ้ายครับ มาคักเนาะ มาเป็นตะอยากทิมหูกับปูเถอะเนาะบัดนี้ <laughs> พี่น้องเบิ่งพุ่นพุ่น ปาดเจ้าเอาเด้อใหญ่หูกับปูบัดนี้ หูกับปูเอาเด้อบัดนี้สิ เอาเบิ่งครับพี่น้องน่าแล้วพออีกแล้วตัวนึงครับตัวใหญ่บัด
ใส่ละปัจจัย
เก้าบ่
ฮะ
เขียนมาเขียนมา
เก้า
มาเดี๋ยวเสียนะช่วย มาเดี๋ยวบาดไปก่อยไปนะ
นี่เด้นี่เด้อ้าวอ้าว
มาโหโหโห
อ้าวพุ่นพุ่นไปใส่ละโยแจ๋น่ะ
ใช่แล้ว คือว่าโอ้ยมาอุกกัน
กังกัง
เอาได้ใหญ่หูหูกับปู
เดี๋ยวเอาดาม
เอาเด้อ
คือมันไปแท้
นี่หู
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
อ๋อคือหมุนเก่ง
นี่น้ำหอก
อ่ามันหมุนไว้เนาะ
โอ้บ่ใหญ่ ฝ่าบ้านอยู่นี่เปล่าเด้อ
ใช่ครับผม โอ้ท่านเฉย ครับ มวนพี่น้องก็หลายคนก็มาจุ่มกัน ครับเพิ่นข้าไปอักเอาเดี๋ยวมาคัน อักเอาโกบทั้งผุนฮากะมาครับ โอ้ยครับ ข้างนี้กับพ่อพี่น้อง คุณละ
ตัวนึงค่ะ
ว่าตัวใหญ่เนี่ย
ตัวใหญ่
โอ้ยอย่าไปไก่เดี๋ยวมัน ครับ
กัน
กบก็ได้เขียดก็ได้เข้าก็ได้เท่านี้
ได้หมดตัวอย่างแล้วจ้า
โอ้ย หมูยกบได้ยักตัวตัวเดียวเท่าบ่
ตัวเดียว
กับปูกันเลยตรงนี้พี่น้องคุณ น่าแล้วบ่ไว้เสียเสียครับเก็บเอาห่วงเขาไปเสียไก่เนาะ ครับพ่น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 แกแล้วก็ได้ปูสิเด้อคู่หนึ่งแก มามามาพี่น้องมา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  เก็บไป
หูใหญ่อยู่แต่มันถึงบ่ถึง
มาตรงถึงละ บ่ถึงหามเข้าท่านเบาหวานบ่ขึ้นกัน
ละ
บ่ถึงกับเปลี่ยนมือลูกไผ่มาขุดให้
เอาแนวน่ะบ่ ไข่บ่ทอยาสั่นบ่
นี่นะ เอาเอาไป
สั่นเขา
ผ่านเขา
บ่เอา
ให้ได้ขวดให้ได้โคกจังหวัด
เอาใส่กบเฮ็ดอุ้มอวยอยู่บ่จัก
บอก
เนาะ นี่ตัวนี้กบแล้วโตกับสั่น
โอ้ยมันเดียวกันละ
เอาแล้วเอาผู้เคยมานมัน
โอ้มันเขียด บ่ได้โคกกับมันเขียดใช่
เรื่อยเอ้ยเลย
กบเป็นตะมีครับบ่มี
ตัดกบอยู่
บ่มีกบหรอก มันนี่ก็ที่มันเขียด
สวนบ่ค่อยบ่จัก
นี่เขียด
ยัด
โอ้ยตัวหน่อยก็บ่คน
ยัดมันดูฝัง
เขียดบ่จ้อง
จองสนิทแล้วมันได้ลูก
โอ้ยพี่น้องเพิ่นเอาพ่อเอาแม่มันนี่มาเอาซ้ำนี่ดอก อ๋อ ได้ตัวหน่อยอยู่สิ พูดต้นหมันครับพี่น้อง
ตัวนึง โอ้บ่ได้
เอาเอาโอ้ยบุ้ยครับมาด มาครับ
กินหม้อตะลังยันไม่ออก
เป็นย่านบ่เห็นคักว่าคูเป็นจังไดบ่คั่น เลยว่างเบิ่งให้เบิ่งว่าไฟอีกบ่แล้ววะ <laughs> ไฟอีกตัวนี้เท่านี้ก็ได้
อ้าวเท่านี่
เป็นหยัง
สมัครของลงกระเป๋าได้ห้าบาทนี่
โอ้ยโอ้ยโทษ พี่น้องเอ้ย
ล่มจะไปล่มแค่กล้อง
สงสัยสีหลังไปน่ะโอ้ย โอ้ย
เจ๊สรุป
โอ้ยโอ้ยยังไงล่ะยาย
โอ้ยคุบ
โอ้ย
เอากล้องพอดี
บ่เป็นหยัง
ก็ถ่ายเอาพอดีเนาะ
เนี่ย
โอ้ยคนกบไหลเอาละเนาะบัด
โอ้ย
ดังเป็นดังแล้วใหญ่เอ้ย
ใส่แล้วลูกไผ่คือบ่มาเบิ่งหญ้าเนี่ย
ลูกไผ่แห่งมาบ่ว่าสนใจงานเลยแหละ
เจ๊สรุปบ่แมนมันเป็นช็อตเด็ดของเพิ่นตัว
โอ้ย พี่น้องเอ้ยบ่เป็นเราคุบกบนะครับ
ท่านสิได้เงินหมื่นกันย้อนใหญ่แล้วมาแบ่งเอาเด้อ
โอ้ย ป่าป่าแล้วบ่โอ้ยกูออกเลยจะเคลียร์เป็นดาราจักหน่อยเนี่ย โอ้ยว่าเป็นตาโอกเลยโอ้ย โอ้ย
เออ
คนเขาถึงหัวขวัญเนาะ
เอาครับ
ครบกันได้บ่
โอ้ย
ลมใส่กล่องคักแน่
บ่มี บ่มีไผได้เฮ็ดหยังเราเด้อสิว่าจังไดจังหนึ่ง เอาป่ากินน้ำก่อนเอา โอ้ย ได้ยี่บ่ล่ะ เออมาถิ่ม คือห้องเป็นต้นห้องเป็นต้นจะใหญ่แท้
ตัวบักใหญ่นึงเด้อตัว
ตายอย่ามาตัวเลยเหรอ ตัวใหญ่ก็เอาขึ้นมาเบิ่งกันน่ะ เบิ่งครับ
โอ้ยเห็นมันเป็นเตะ
อ่า
ตัวบักใหญ่นึงเด้
จะข้าว
ตัวใหญ่เติบอยู่
อ่า
ออกจากหัน
อยู่ไสนอ อ่ามวนเจแล้วเฮ็ดเส้นคนแล้วบ่
บ่บ่
โอ้ยเอาแนวแนวทั้งตัวบ่โอ้ยมาอุกเลยเนาะ
บ่บ่อยู่แถวนี่แหละ
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ใส่ดอกตัวกับตัวพี่น้องเจ้าของ ใส่ดอกคือว่าตัวใหญ่คือบ่เห็นหอนไง
บ่ตัวบักใหญ่อีหลี
ครับ
ใหญ่ซ้ำ
คงมาก็โหดที่บ่ดีพี่น้องออกไปสองตัวเหลืออยู่สองเว้ย
ใจมาเอาเลยเลย
ไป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 
ยกล่องคืนนี่
ว่า
ใส่เนาะ
ฮะให้ตัวให้เนาะบัดนี้
ละ
โอ้ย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 เฮ้ย
แต่ยังว่ามีอยู่นี่ว้าย
โอ้ย โอ้ยเอา
ใส่ใส่
พูดพูดพูดเขาทั้งไตเจ้า
ใส่
โอ้ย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  ครับพวกนี้อยากฝีมือโอ้ยครับ
เบิ่งหน้าเขียดเบิ่งหน้าเขียด
สงสัย สงสัยเขียดเบาตัวมันเสียรุดตัว
บ่ จ้ะ
จับไปคน
มันเป็นภาระของใหญ่เว้ย
อ่ะจัดไป เอาไปปลอบใจยาได้หรอยาล่ม
บ่เราบ่มาเขียดเรามาเงิน
เออเออใครอยู่กันนะยามาสร้างมันเขียนเนาะ
เจ้าเอาเงินไปให้เราเด้อ
มานั่ง
นะให้เป็นนี่ดอก <laughs> บ่ให้จ้างดอก <laughs> มื้อหน้าสิไปไหนนะมื้อหน้า <laughs> เอ้ยครับ ครับนี่แหละครับพี่น้อง
เอาไม่ไงน่ะจ้างแล้ว
อยากให้พ่อกันตอนเด็กครบง่ายหมู่บ้านเด้
อ้าเมื่อก่อนน่ะบ่ โอ้ยเสียดายครับเมื่อก่อนเพิ่นได้กบไงบักหลายพี่น้องบ่ได้มานํกันครับ ไปให้ไปวัน ให้ก็ร่วมคนได้สักสองมื้อนี่นะ ครับม่วนครับไผมีหน้าใดก็ฮ้อเขาว่ากินนำกัน อันใด อ๋อถูกครับ
เอามาซื้อแน่
นี่แหละครับบ้านเฮาครับพี่น้องหาอยากหากิน ครับบ่อึดแนวหาครับกันดู หาใดบ่ได้ก็สร้างว่าแต่ได้มาม่วน ครับอาศัยม่วนลมเดียว
ไล่เด้อขอทีแง่เกียดขึ้น
อยู่ไส
เอามันนี่ละ
ครับมื้อนี้มาคุยแต่ว่าสิแย่เขียดขึ้นเบิ่งเอ้า <laughs> ครับ จักอยู่ไสเลย
โอ้ยมันเลิกแท้พี่น้อง คนคอนโดสนะ
ไอ้นี่คน
เย็นบอกมันเป็นตะมวนในที่จุ่มเดียวกัน
มันแต่คนยังมือเศร้าเด้เนาะ
เออ
ปันคนมันแพง
อันไหนคนยังมือเศร้าสิไทย
ทุกคนไปสั่งไม่ใช่เนาะ
ได้ละเขียด
โอ้ย มันเอาหยางเอาใส่
ใช่แล้วว่า
พ่อ แต่จริงอยู่ว่าขึ้นมา
เฮ็ดบาปแล้ว เอาวะ
ฟังจ้ะ
ได้อยู่
นี่นี่น่ะ
น่ะ
กันน่ะยาย
มาเอาให้แน่นี่
จะได้แล้วบ่
มามี
นี่นะ
เอาสิเอาไว้คอยก่อน
นี่กันขอน้องจำหลังของ
เพราะว่าเจ้ามาขอค่ะ
นะ นะ
ผมเด็กเขาก็เลย
แดดกระเจียมดีครับ
งานน้ำข้นสิกินดีแต่ว่ามันสิตาย
ยังไงแล้ว มาเจียมดีเจียมดีหมดดิ
โอ้ยมาเลิก
ตายแดดก็มี
มาเลิกเถอะเหรอ
สิบ่ล่ม
แน่
อืมสิบ่ล่มเนาะ
ว้ายเลิกครับ
มันบ่ล่มแต่ละเอ็นเนาะ
ถึงอยู่บ่
พอ
ก็ได้ละ ได้กระปู โอ้ยข่อยบ่ขวดบ่ขึ้นจำ ก็งามอยู่
ละเอ็นนั่น
นี่จ้าตัวนึง
มาขึ้นละ ครับ นำลงแท้จนไหนครับ
ไล่มาจนว่าบักไก่ต้นใจ
อีแล้วครับเมื่องานคู่ให้หน้าแล้ว ว่าเอาลืมทาย ว่าอีแม่ว่าได้เขียนโมตาบอด ปล่อยมันกันเต้นเป็นนี่บ่
เฮ้ยคือปล่อยมัน
เนี่ยว่าเขียนโมตาบอด
ว่าไปซื่อๆแหล้ว
ครับ
มันนอนอยู่
ครับพี่น้อง
ได้แล้ว
โหด ครับคุณลาพี่น้อง มวนเป็นมวนครับเมื่อนี้ผมเต็มให้หน้าอือคืออยู่คนก็ดี
ไปอีกแล้วบ้างไปอีกแล้วบ้าง
โอ้ยไปแล้ว ไปแล้ว
ไปอีกแล้วบ้าง
เอาแต่บ้าพูดพูดพูดเขานั่นแล้วนั่นเอาว่าพูด
เอาละเอาละ
ขึ้นมาบอกไฟดิแก
ว่างนี่แหละ
มามา
นั่นละ
ถ้าขึ้นบุญแล้วว่าจะ
มาได้แก่แล้วเล่นไปหา
เอาหน่อยไปก่อนนะ
บ่ย่านขึ้นก็แต่แล้วว่าจะ
บ่แม่นอยู่มือบ่าวน่ะ
ว่า อยู่มือละ
ยกขึ้น
ว้าครับเนี่ย
เราเห็นลูกบ่ล่ะ
ครับ เอาเอาเอา
เอาแม่ละมือแม่ละ
เอาเอาไปเอาไป
จังไดบ้าง
เอาเอาไปเอาไปเอาเอา
เบาเบาเบา
อ่าครับพี่น้องนี่ละ
ท่านดู
ทาน ระดับดิว้าที่เราละ
ต้องเรียนอยู่แค่เดียว
ว้ากับตัวใหญ่หนึ่ง
เห็นอะไร
โอ้ยครับมัน
ตัวเดียวนี่ละ
ตัวใหญ่ครับ
ได้อยู่จ้า เด็กให้มัน
โอ้ หัว ครับ มันกับมันเต็มคู่เดียวครับ
ไม่ขนหมันนั่นล่ะเลย
ฮะเห็นแล้วมันเลย เอาอีกครับเอาอีกเอาอีกพูดพูดพูดโอ้ยเอาแม่เอาแม่ป๊าดครับมีแต่ผู้เดียวครับครับ บ้านขวดอยู่ขวดบ่เห็นได้ไง
ขวดกับขวด
พูดพี่น้องโอ้ยมาหมันเห็นเนาะ
จนเกิดเฮีย
ขอมาละ ขอมาละป๊าด อุ้ย
มองเป็นมองด้วยที่มันน้ำ
เอาละ ป๊าดพี่น้องนะตรงไง พูดนะป๊าด เป็นถ้ำเป็นหลืบ ครับพี่น้อง
มาลูกขึ้นมา
ตัวใหญ่หนึ่ง
เขากลับไปแล้วเขาไปเลย
เขาไปยังห้องเออนี่มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
โอ้โห
ถึงแล้วครับ มันกระดาษตัวย่อยคือตัวย่อย ครับ
ตัวเดียวข่อยก็ว่าได้น้ำบานน้ำยางเขา
ไข่เนี่ยพี่น้องไข่อย่างเดียวแต่ว่าแถวนี่เป็นดินมันคุดง่ายๆครับ นี่นี่ครับกำลังนะครับไหลมาแล้วพี่น้องไหลมาแล้วมาขึ้นมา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  ขึ้นมาขึ้นมา อ่าอย่าอย่าเบาอย่าติดล่ะ
ตัวเดียวน้ำเขาก็ว่าได้
ครับพี่น้องคุณคุณคุณ
ของกินแสบที่หันว่า
ตาครับ นานครับตัวบักใหญ่เลย
กินแล้วบอกเขาถ้ากันกินไม่ได้
ครับผมนะ พี่น้องแล้วนานแล้วตัวบักใหญ่เลย
เพราะว่าสิว่าเอาคนนั้นล่ะ
นะพอเอาก็มาเอามาใส่นะก็มาเอา
มันเลิกหลายบ่ขึ้นง่าย
เลิกกับไข่ได้มันขุ่งอยู่ตัวใหญ่
ไปนั่งแน่
โอ้ครับ
ผมอยู่จ้าผมอยู่ยศจะไปเขามานี่
โอ้ ในบักไหล ในหลายกมูครับพี่น้อง
มา
ครับบ้าก็ที่หาคู่ดีข้าวครับจะหน่อยก็หาหลายอวยขึ้น คุณครับ
ขึ้นมา
คุณครับคุณ
แม่จะพาไปเที่ยวบิ๊กซีแล้วนะ
ครับโตตึงประจำบ้านครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับมันไม่เจริญมิโตตึงกันนี่ละ <laughs> ไปแข่งกับตัวไปแข่งกับตัวตึงระยอง <laughs> เฮ้ยครับ พี่น้องแม่เราซ้ำมือในพ่อกบป้าใส่
อุ้ยมันอยู่ไกล
ใส่
มาทางผีมาทาง
ใส่ใส่ใส่ ครับ ครับ ป๊าดครับขาดที่ใดบ่ได้ยากตัวพี่น้อง
โอ้ซ่องผมออกก็ล้น
ครับป๊าด โอ
กบ้ใหญ่ กบ
ป๊าดพี่น้อง ป๊าดแม่แล้วได้ ครับ โอ้
คุกไม่หูเลย
กบไงหูครับพี่น้อง ป๊าดครับตัวงามเลี้ยงโอ้ย
คนบ้าแล้วมัน
<laughs> ขาดที่ใดบินมาคือลงเจ้าคนมา ครับอ้าวหมันแล้วครับพี่น้องได้ตัวหนึ่งแล้ว ยังไงเพิ่น เหี่ยวจนเต็มมันนะ
นี่หูมันอยู่เดี๋ยว
ปากที่บ่เห็นเขาเดินนี่ละ
นี่ที่ปากหูมันอยู่
แม่แล้วบ่พอครับเหี่ยวจนเต็มเต็มหูครับพี่น้องป๊าดครับคมไงโอ้ยถือว่าตัวงามครับพี่ เอาครับนะถือว่าหมันเลยครับ เฮ้ยแม่หัวขวนเลยนะ จัดบางอีกครับค่าได้พ่อยักตัว
เนี่ย เดี๋ยวตัวนึง
โอ้ย
มาแล้วพี่น้องครับวาดครับ โอ้ยละวาดตัวใหญ่เลย นาน โอ้ยเห็นเหรอ
นี่
มันอยู่ไหน
นี่ไหน
ว้ายมันขึ้นมาพี่น้องอยู่ข้างในครับ โอ้ยบิลีอยู่เหลือบครับ ถ้ามาจกเอาบ่ได้กอบ่ได้ ครับเด่นจน รุดแขนเบา อีพี่น้องครับเลยแข้ง โอ้ยอะไรอะ บักเลิกนึงครับ
ปูใหญ่
กระปู เอางามงามนะพี่ละ เอาขึ้นมาหน่อยพี่ ครับพี่น้องเอามาเอาขึ้นมาครับนะปาดปาดครับ มันไม่เป็นกระปูหูงามงาม
นี่บอกเขาว่า
ทั้งมีบ่จัก ตัวแม่บัดนี้
นั่นแต่ว่ามันเล็ก
พี่น้องละ ตกเลิกนี่ ครับนี่ก็สิหาอะไรอวยขึ้นแล้วครับพี่น้อง หน้าแล้วก็สิอวยล่ะ ครับคำแล้วครับไปหาอะไรอวยครับพี่น้อง ทีในเมื่อนะครับพี่น้อง ครับพวกหน้าเพิ่งไปหารถ ครับป่าเพิ่งก็อยู่ครับ ป้าป้าได้ปะ ครับก็ได้พ่อกูละพ่ออยากพ่อกินครับบ่าวก็ถึงหาอะไรอวยครับตอนนี้นี่ที่บ่ายสามนะพี่น้อง มาได้เสาคุณครับรถอยู่คุณ แม่ว่าเอาอีกหูนี่ก่อน ถ้าบ่ฮู้นี่ก็สิพากันอวยครับครับแม่ เอ้ยครับเป็นเป็นอันนั้น ครับครับ มาได้กบปันคือถ่ายแม่ละได้ตัวหนึ่งครับ ตัวพอดีครับถือว่าโหกอยู่ ครับกับปูก็พอได้อยู่ครับพอได้กิน นี่ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับกับปูก็ถือว่าได้ เอามิตรดงงามครับนี่ได้กับปูใหญ่ ถือว่าได้อยู่ครับ ได้พอแล้วครับ นี่ครับกบ กบอะไรตัวหนึ่ง ครับอากิน นี่ครับอยู่นี่ ครับกบ ได้หนึ่งตัวเขียดกับสามสี่ตัวครับพี่น้อง ครับที่ได้กลับเด้อครับพ่อพี่น้องครับ ครับแต่ได้ว่าอยากพ่อกินครับครับ ครับมือมันมือบอแต่พอดีได้กบตัวหนึ่งได้อยู่บ่ใหญ่
เอาบ่เลย
นะ
ถ้าหน้าไม่เนี่ย
เอาใหม่ครับ
นี่นี่ไปบ่
ครับบ่าวกับแม่กับสิได้กลับแล้วแล้วแม่แล้วบ่าวหู้นี่ก่อน
โยมันก็เมียบ่ล่ะ
ครับเมื่อบ่ทุกคนแล้วครับบ่ายสามนะครับพี่น้องมา <laughs> ได้เต่า ครับบ่าวขอขอบคุณขอบคุณเด้อครับพี่พลอยแม่ครับเอ่ยอ้ายชายยิ่งสุขูทุกคนครับ ที่อยู่ในประเทศครับ หรือต่างประเทศครับที่ยังให้กำลังแรงแรงใจบ่าวโตเสมอมาครับครับฝากไว้ได้ครับต้องน้อยๆครับพี่น้องบ่าวโตอีสานบ้านเฮาครับ ให้พ่อแม่พี่น้องให้พ่อแม่ครับกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเนี่ยครับเพราะเป็นกำลังแรงใจครับปฏิหาวิถีชีวิตบ้านๆครับสู่พ่อแม่ของเฮาครับ พอได้เบิ่งได้แย่งครับตามฤดูกาลครับพี่น้องก็ขอให้พี่น้องบ่าวครับอยู่ดีมีแห้งลำลำเลยสุขูทุกคนครับขอบคุณหลายๆครับ